ค่ะคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาสวนโขงค่ะสิมาเก็บผักชีกับผักกาดหินไปขายตลาดนัดค่ะพรุ่งนี้วันอังคารค่ะมื้ออื่นวันอังคารเนาะค่ะวันอังคารที่9ธันวาคมเอาผักไปขายก่อนพี่น้องนะ ผักชีลาว มาค่ะเบิ่งกระเซิงกระเซิงเลยนะคะอาจสิแปลว่าเสียงดังรบกวนแหน่เพราะว่าอยู่โค้งนี่ลมแห้งแห้งพี่น้อง มื้อนี้หนาวหนาวแห้งอีหลีค่ะพี่น้องต้องฟ้าวเก็บเนาะค่ะนะ นี่ค่ะ ต้องฟ้าวเก็บนะถ้าบ่ฟ้าวเก็บในเมื่อนี้ได้ซักแห้งแน่นอนท่านผู้ชมค่ะบ่อยากเกิดอาการบ่อยากอาบน้ำแน่นอนเนาะค่ะนะนี่ผักชีลาวกำลังพอดีกินเลย นี่ นี่ เก็บเอาโลดค่ะนะเอาไปขายเนาะค่ะพี่น้อง เหลือกิน เหลือกินเฮาแล้วเฮาก็ บ่ค่อยอยากกินแล้วบ่กินอิ่มแล้วบ่ค่อยอยากปานใดเอาไปขายค่ะบาดนี้ อ้าว พูด เบิ่งเบิ่ง เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ค่ะเว้ยยุบตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยหรือว่าแกง แล้วแต่บางคนว่าไปขัวหนูขัวอิหยังแล้วแต่ค่ะท่านผู้ชม นี่ นี่ส่วนหนึ่งก็เก็บใส่กระสอบไปเลยค่ะท่านผู้ชม เก็บทั้งนี้ทั้งเก็บค่ะเนี่ยลมแห้งอีหลีเบิ่งค่ะท่านผู้ชมลมแห้งอีหลีเบิ่ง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 ผักชีค่ะลมพัดผักชีท่านผู้ชมนะเอาไปขายตลาดนัดค่ะขายกำละไม่แพงกำละ10 บาทพอค่ะท่านผู้ชมนี่ โอ้ลมหนาวแห้งค่ะลมกระพัดแห้งค่ะคนนั่นๆเนาะค่ะนะ คนว่าก็จักสิว่าอิหยังไงว่าบ่ถึงพี่น้องปากสั่นงักงักงักนำแน่แล้วค่ะนะฝากคลิปฝากช่องนำนะคะพี่น้องสุขุสุขคนเป็นกำลังแรงใจให้กันแน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ